สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้ จะมา รีวิวสกุชชี่ที่ขายกัน แต่เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อน ไม่ร้อนหรอกเพราะว่าเราเปิดแอร์ไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ไลน์ไว้ใต้ ล่างเลยนะคะ ขอบอกเลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้อะไรอะ ตัวนี้ ส่งตังทางปอนไปรษณีย์นะคะ นี่นะคะเป็น ถุงสกุชชี่ที่ใส่เอาไว้เดี๋ยวมีเพิ่มอีก3อันนะคะ แต่ขี้เกียจเพิ่งไม่อยากแกะ นี่นะ3อันหมดเลย เอ้ยมีเอ้ยเหลืออยู่3อันที่ยัง ไม่ได้เอาออกมาจากกล่องนะคะ เดี๋ยวไปดูอันแรกกัน ไม่ตัดต่อนะ เดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวมันจะไปอีกคลิปหนึ่ง อันแรกก็จะเป็น ถุงอาจจะยับหน่อยนิดนึงนะคะนี่ อันนั้นเป็นอันนี้นะ สีเหลืองแต่เป็นแพนด้าบันไซส์มินินะคะ สีเหลือง น่ายิ้มก็น่ายิ้มอ่ะ นะคะ โอ้ย ต่อไปเป็นแพนด้าบันเหมือนกัน อันนี้เป็นสีชมพูบุบบุบนะคะบุบบุบ ตัวสีชมพูนี้ชื่อบุบบุบนะคะ จะชอบเรียกว่าบุบบุบ มันดูแสงออกไม่จ้านะคะ ออกไม่จ้าเลย ว้าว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  นะจ๊ะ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  ขอเปิดเบอร์1พอ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากไอ้นี่มันร้อนอยู่ ก็ร้อนอยู่นะคะ เป็นสีชมพูบุบบุบนะคะบุบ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 นะคะบุบบุบ ไม่ชอบเรื่องบุบบุบอันนี้เป็นแพนด้าบันนะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย กล้องมันถ่ายยังไง มันแบบนี่เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็เป็นสีชมพูว้าวแบบ เอาอย่างนี้ เป็นสีชมพูอย่างนี้นะคะเป็นสีชมพูแบบนี้ นะจ๊ะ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  สีชมพูแล้วก็มีสีชมพูอะไรเป็นสีชมพูเข้มเอ้ยสีชมพูอ่อนๆเนาะอันนี้เป็นสีชมพู ออกประมาณเข้ม จะกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ว่าจะเปลี่ยนกล้องใหม่ นะคะก็จะเป็นโบสีแดง อันนั้นไม่มีโบแต่อันนี้มีโบ เราจะให้ทิ้งลายไว้ใต้ล่างเลยนะจ๊ะ นี่ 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 แต่ว่ามาตรงนี้ดีกว่านะคะ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ สามอันเข้าไปแล้วต่อไป มีอีกไหม แพนด้าบันมีอีกไหมมีอีกนะคะเป็นสีเขียวหน้าแลบลิ้นนี่สีเขียวหน้าแลบลิ้น นะ สีเขียวหน้าแลบลิ้นนะจ๊ะต่อไปมาดูกันที่โซนโดนัทกันดีกว่า เดี๋ยว จะบอกราคานะแป๊บหนึ่ง นี่โดนัทสีส้ม20 บาท แพนด้าบันก็20 บาทนะคะ แล้วก็ เอ้า อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โดนัทใช่ไหม โดนัทหายไปไหนอีกเนี่ย อ๋อหายไปไหน อ๋อนี่นะคะเป็นสีส้มเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นท็อปปิ้งอันนั้นเป็นซอสราดนะคะ นี่ เดี๋ยวขอโปรยออกมาเลย จะได้เห็นแบบชัดๆแล้วต่อไปก็เป็นโดนัทนะคะ ชิ้นละ20หมดเลยอันนี้นะคะเพิ่มราคานะคะ25เอ้ย20แล้วกัน20เหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้เป็นกัดนะคะ แล้วก็อ้าวลืม ยังมีแพนด้าบันอีก2อันเป็นหน้าแลบลิ้น หน้าแลบลิ้นมีสีเขียวกับสีฟ้าแล้วก็มีหน้าชมพูเหมือนเดิมธรรมดามี2อันนะคะหน้าชมพูมี2อันอันนี้มี1อันอันนี้มี1อันอันนี้มี2อันหน้าแลบลิ้นสีฟ้ากับสีเขียว นี่นะคะมีเท่านี้แล้วก็มีโดนัทอีกนะคะเป็นโดนัทราดซอส โดนัทราดซอสนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้นะคะเป็น เมลอนบันราดซอส20เหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปใส่กุญแจเองนะจ๊ะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นหน้าแมวค่ะเป็นหน้าแมวอย่างนี้ เราขายชิ้นละ20เอ๊ะขายชิ้นละ15เอ๊ะ เท่าไหร่ดีเนี่ย โอ้ยขายชิ้นละ15แล้วกันนะคะ ขายชิ้นละ15นะ มีร้านหนึ่งขายชิ้นละ25เนี่ยขายชิ้นละ15ยังดีปะล่ะ นะคะ แล้วก็ มีสีสองสีนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปเป็น ช็อกบอล ช็อกโกแลต ช็อกบอลรสช็อกโกแลตนะคะ ให้ใส่พวงกุญแจเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องใส่นะคะ มันมีอยู่แล้ว มันอยู่ไง อยู่ดีมันก็อีกสีนึงมีอีกสีนึงไม่มีนะคะ ต่อไปเป็นอันที่ชื่นชมมากที่สุดก็คือไม่ได้ชื่นชม ไม่ใช่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาที่ อันนี้นะคะ เป็น คิตตี้ Hello Kitty เดี๋ยวอันนี้เป็นอันที่ชื่นชมอ่ะชอบเหมือนกัน เป็น squishy toy นะคะ อุ้ยมันบีบไม่ได้ที่เกียจบีบอ่ะ มันถุงมันยับแล้วอ่ะ บีบมันถุงมันยับแล้วอ่ะ squishy toy นะคะ squishy toy ตัวนี้50 บาทนะจ๊ะ ร้านอื่นขาย70 บาท นี่นะ นี่นะคะ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวจะเอาสกุชชี่ลงมาใหม่อีกนะ ดูดีดูดีดูดี นี่ไม่เท่านี้นะคะครับที่เห็น นี่มีสกุชชี่ทอยด้วยนะจ๊ะ เกลือทอยตัวนี้เป็นสีฟ้า มีสีเดียว สีฟ้ากับสีชมพู เพราะว่าสีฟ้า แต่ว่ามันออกมาเป็นสีชมพูก็มีสองสีปะล่ะ นะคะ โอ้ยมันเริ่มยับแล้วแหละถุงแพ็คนี้ ดูเดี๋ยว เริ่มยับแล้ว นะคะ ก็มีเท่านี้นะ อันไหนที่เราไม่ได้บอกราคามั่ง อ๋อ อันนี้ อันที่เรายังไม่ได้บอกราคานะคะ อันนี้อยู่ราคาที่15 บาทนะ ไม่เอากำไรทั้งสิ้น เอ้ยนี่มันเกี่ยวไป เนี่ย ถ้าแกะออกมาก็จะมีสกุชชี่เหมือนกันนะคะ แต่ขี้เกียจแกะนะมันคนที่แกะ อันนี้นะคะ มีเท่านี้ตามที่เห็น นะ งั้นเดี๋ยวเอาขึ้นไปเลยข้างบน ต่อกัน ต่อกันไปเรื่อยๆ ต่อกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนั่งอันบนนี่มีเท่านี้นะคะ ตามที่เห็น จริงๆมีเยอะมากเลยอะดูดิ มีบางแผ่นด้วยอะ แต่ไม่ขายนะดำมากเลยอะดูดิ มันดำอะเนี่ยเห็นปะดูกล้องเห็นชัดปะ ดำอะแต่สโลนะ ดูดิมันปังแผ่นอย่างเงี้ย ว่าจะไปซื้อมาใหม่นะคะ พี่มิ้นบอกว่าของยังไม่ลงนะ สลัดเลย สลัดเลย ตอนที่เราไปซื้อสกุชชี่ทอยนะคะ เรามีเงิน200ไป นะคะ200แต่ดูนะมันสโลอ่ะ อาจจะโลจริงๆนะคะ เดี๋ยวดูนะแป๊บนึง ดูนะ Slow slow เฮ้ยมันไม่เห็นอะ แป๊บนึงนะ อย่างเงี้ย ดูนะหนึ่งสองสาม เนี่ย slow นะ แล้วก็สวยด้วยตรงขอบขอบ อาจจะดำนะคะก็เลยไม่ขายมีตำหนิด้วย ยิ่งไม่ชอบเลยนะใช่ปะ เนี่ยมันดำๆตรงแถวๆเนี้ยไม่ชอบอะ แล้วก็สำหรับ หน้าแมวก็มีอีกอันนึงแต่ว่ามันออกดูดำๆไงไม่รู้ดูดิ ก็เลยไม่ขายอะสีฟ้านะ แล้วก็มี อันนี้ด้วยอะเราไปซื้อมาจากสำเพ็ง ก็มีแค่นี้แหละนะคะของที่เราขาย จุยให้ดูใหม่แป๊บหนึ่ง ฟูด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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บเดียว อันนี้ ทับเอ้ยหนังปุ๊กไม่ใช่นี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเสียงดัง นี่นะคะ กูจะเปิดโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราแป๊บนึง เสร็จแล้วให้ดูใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ